เส้นทางชีวิตที่พอมีสิทธิ์ไฟฝัน คงไม่กี่วันพ่อแม่นั้นคงได้ดีใจ จากเด็กบ้านนาเข้าสู่เมืองฟ้าแดนไกล เล่าเรียนด้วยความตั้งใจ เพื่อความหวังสิได้ทำงาน ให้ลูกสู้ต่อคำพ่อขอก่อนเดินทางเจ้าจงระวังความหวังที่แม่ฝากมา หัวใจมุ่งมั่นจากเด็กคนหนึ่งที่อยู่บ้านนา ชีวิตต้องเดินก้าวหน้าบ่ให้ไผว่าจึงมาลำเรียนสิหนักปานใด หัวใจไม่เคยสิท้อ ความหวังเที่ยวก่อสานต่อด้วยความจริงใจ คำสั่งของแม่เส้นทางชีวิตยาวไกล ให้ลูกอย่าได้หวั่นไหว สู้ต่อไปด้วยใจ ทนง ก้าวไปข้างหน้า ฟันฝ่าบอกเคยท้อถอยกับความหวังที่ยังเฝ้าคอยลบลอยความช้ำผ่านมา ลูกสิตั้งใจ บ่ให้ภัยเขาได้ มาว่าอีกบ่นานดอกเด้อแม่จ้าสิหอบปริญญามาเป็น รางวัล
หลายๆคนที่ พระอาจารย์ พบพระอาจารย์เห็น หลายๆรูปที่พระอาจารย์ได้สอน ได้พบได้เห็น พระอาจารย์เองยังได้ถามว่า จบแล้วเหรอ เพราะนึกว่าเขาอยู่ปีปีสองปีสาม ไม่นึกว่าจะจบแล้ว คือเผลอแป๊บเดียว มี นักศึกษาอีกรุ่น จบแล้ว นี่เขาเรียกว่าวันเวลาที่ล่วงไปล่วงไปเนี่ยทำให้ชีวิตของพวกเราประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานในการศึกษาเล่าเรียน ไปทีละอย่างไปแต่ละอย่างและไปพร้อมกันหลายอย่าง การเรียนคือหน้าที่การงาน ของเรา ของทุกคนของมนุษย์ เป็นหน้าที่การงาน เป็นหน้าที่ที่เราจำเป็นจะต้องศึกษาให้จบ ในระดับชั้น ที่เราศึกษาในสาขาวิชาที่เราศึกษา ดังนั้นจึงขอฝาก รุ่นพี่ที่จบ ว่าในสังคมโลกทุกวันนี้ เขาต้องการคนที่มี สี่อย่างธรรมะสี่อย่างนี้ ถ้าพูดเป็นธรรมะคือธรรมะสี่ประการ หนึ่งเขาต้องการคนขยัน เขาต้องการคนที่ขยันทำหน้าที่การงาน ไม่หลอดแหละไม่เล่นเล่น คนที่ถูกให้ออกจากงาน จำนวนมากในปัจจุบันนี้ คือคนทำงานเล่นๆไม่จริงจังไม่ตั้งใจไม่ขยัน และส่วนหนึ่ง คือคนที่ ติด โซเชียลติดสื่อติด โทรศัพท์ ทำงานไปด้วยแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย ถูกให้ออกจากงาน และล่าสุดเมื่อวานนี้ เล่นเฟซบุ๊กแล้วก็เดินข้ามถนนรถชนตาย ดังนั้นหนึ่งขยัน ไปอยู่ที่ไหนให้ขยัน มาก่อนกับทีหลัง สอง อดทน ขยันแล้วต้องอดทน เพราะในหน้าที่การงานนั้น มีทำผิดมีทำถูก แก้ไขปรับปรุง หัวหน้า ลูกพี่ คนที่ดูแลเรา คนที่เป็นเจ้านายเราคนที่เป็นนายจ้างเรา เขามีสิทธิมีหน้าที่ในการเตือนบอกด่าดุกล่าวเรา เพราะเราอยู่ในงานเขา ต้องอดทน อดทนกายและใจให้มากที่สุด คนที่อยู่ไหนไม่ได้คือคนที่ไม่มีความอดทน คนที่ล้มเหลวเร็วที่สุดคือคนที่ไม่มีความอดทน อดทนกายทำงานหนัก อดทน อดทนใจข่มใจ เห็น อะไรเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรข่มใจ อดทนกายอดทนใจ และ ข้อสามซื่อสัตย์ ไปอยู่ที่ไหนซื่อสัตย์ทั้งพระ นักศึกษาไปทำงานเป็นเลขาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาค ไปเป็นเจ้าอาวาส ซื่อสัตย์สำคัญที่สุด แล้วสำคัญตรงไหนแล้วโดยเฉพาะพวกเธอหนุ่มสาวเนี่ย ซื่อสัตย์ต่อพ่อแม่ บางคน มันปวดร้าวเจ็บปวดชีวิตจะฆ่าตัวตายเพราะคนที่ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับชีวิตมันเลย มันจะตายเพราะคนที่ไม่ได้ทำประโยชน์ ไม่ได้มีคุณค่า กับชีวิตมันเลย มันตายมันจะตาย มันเจ็บปวด มันรวดร้าวมันร้องไห้น้ำตาไหลเพราะคนที่ไม่ได้ส่งค่าเทอมมันเลยเพราะคนที่ไม่ได้ส่งค่าหอมันเลยเพราะคนที่ไม่ได้เลี้ยงมันมาเลย กตัญญูเนี่ยคนที่ไม่มีความกตัญญูเนี่ยคนอกตัญญูจะไม่มีความเจริญจะอยู่ที่ไหนไม่ได้ คนที่มีความอกตัญญู คำว่าไม่มีความเจริญเนี่ย มันเห็นชัดเลย พระอาจารย์สังเกตจาก ลูกศิษย์หลายๆคน ที่มีครูบาอาจารย์แล้วอยู่ๆอกตัญญู ชีวิตเปลี่ยนเลย เราลองกตัญญูกับพ่อกับแม่ให้มากที่สุดเราจะเจริญมากที่สุดขอให้การ จัดงาน ปัจฉิมนิเทศนักศึกษาชั้นปีที่สี่ที่ห้าโดยรุ่นน้อง จงดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ขออำนวยพร
อดีตคือขี้เถ้า นำมาเล่าสู่กันฟัง อนาคตคือหนังโปรแกรมหน้ารอวันฉาย ปัจจุบันคืองานปูพื้นฐานรอวันตาย เวลาน่าเสียดาย อย่าผลัดวันจะเสียคน วันนี้คือวันนี้ งานใดมีรีบขวายขน พวกเราเกิดมาเป็นคน ต้องสู้ทนกันต่อไป ก็วันปัจฉิมนิเทศนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับพวกเราทุกคน แล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่จบ ปีสี่หรือว่าปีห้าที่จบจะไปต่อสู้ในโลกภายนอก พวกเราต้องคิดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ระเบียบสามัคคีบำเพ็ญประโยชน์ที่มหามกุฏได้ให้ไว้ วิชาจรณะสัมปันโนโสเสโทเดวมนุสเส ก็คือมีทั้งวิชาและจรณะ มีทั้งระเบียบสามัคคีและบำเพ็ญประโยชน์นั่นคือสิ่งที่พระอาจารย์อยากจะฝากพวกเรา แล้วก็ชีวิตคนเราพระคุณเจ้าด้วยญาติโยมด้วย มันเปลี่ยนไปทุกขณะ ทุกขณะไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เมื่อกี้นั่งเขียนบทกวีให้กับผู้ที่ นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนไม่ใช่เฉพาะผู้ที่จะจบ วันปัจฉิมนิเทศวันนี้คือให้กับทุกคนว่า เดินทางคือเปลี่ยนทิศ ชีวิต มีเปลี่ยนผัน ดึกดื่น มีคืนวัน สุขสันต์มีทุกข์ตรม รุ่มร้อนมีชุ่มฉ่ำสุขล้ำมีขื่นขม สดชื่นมีตอมตรม อารมณ์มีอาลัย คิดถึงมีคิดรัก อกหักมีอ่อนไหว ได้มา มีเสียไป ห่างไกลมีหวนคืน เปลี่ยนไปย่อมแตกต่าง เหินห่างมีทนฝืน เซซัดมีหยัดยืน ลุกตื่นมีหลับนอน มีธรรมมีความสุข มีทุกข์มีไหวอ่อน ชีวิตคือละคร ยอกย้อนไม่ยาวนาน เพราะฉะนั้นนี่คือ ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตคนที่จบที่นี่วันนี้ เราจะเดินทางออกจากมมรวิเขตอีสานต่อไปเวทีแห่งนี้จะไม่มีพี่เลี้ยง ไม่มีครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้ชิดเราจะต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ พระอาจารย์ฝากข้อคิด ประมาณห้าข้อสั้นๆนะครับพระอาจารย์มีเวลาห้านาที นั่งคิดข้อคิดอยู่จะพูดให้กับนักศึกษาฟังวันนี้ เมื่อกี้ก็เป็นข้อคิดหนึ่งว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงมีสุขมีทุกข์ จำเพื่อลืมดื่มเพื่อเมาเหล้าเพื่อโลก สุขเพื่อโศกหนาวเพื่อร้อนนอนเพื่อฝัน ชีวิตนี้สั้นนักควรรักกันรวมความฝันกับความจริงเป็นสิ่งเดียวนั่นคือฝากไว้พวกเราทุกคนว่าความฝันกับความจริงมันเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องไปไขว่คว้ามาให้ได้ และพระอาจารย์ฝากข้อคิดห้าเป็นจำไว้ให้ดี หาเป็นกับหาตาย วันนี้จะเป็นคนตายหรือจะเป็นคนเป็นให้รู้กันวันนี้แล้วฝากข้อคิดไว้ให้กับทุกคนได้ตระหนักในเรื่องของห้าเป็น หนึ่ง สู้ให้เป็น ออกจากตรงนี้ไปเนี่ยสู้กับชีวิตสู้ยังไงใช้สติใช้ปัญญาในการต่อสู้ อย่าใช้อารมณ์ในการต่อสู้ คิดให้รอบคอบแล้วค่อยเดินไปสู้กับมัน ถ้าหากว่าคิดว่าจะสู้ไม่ไหว ถอยหลังก่อน คิดแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้า นั่นคือสู้ให้เป็น สองกล้าให้เป็น กล้าเป็นคือคนเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าต้องกล้าเป็น เขาให้ทำงานนี้ต้องกล้าที่จะทำ เขาให้ไปทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต้องกล้า เพราะฉะนั้นนะถ้าคนไม่กล้าก็คือคนที่ยอมแพ้ตั้งแต่ต้นแล้ว ฝากกับนักศึกษาทุกคนที่จบ จากมหามกุฏเป็นคนที่กล้าเป็น ประการที่สามก็คือคิดเป็น ในโลกปัจจุบันเนี้ยเขาจะพูดถึงเรื่องความคิดเลยครับคนเก่ง แต่คิดไม่เป็นก็ไร้ประโยชน์ เหมือนกับคนที่เรียนได้สี่ทุกวิชาแต่ว่าเอาตัวรอดไม่ได้ คิดไม่เป็นเหมือนกับท่านรองอธิการบดีพูดครับมีปัญหานิดหนึ่ง ฆ่าตัวตายมีปัญหานิดหนึ่งเกิดความ สลดเสียใจในชีวิตแล้วก็ทำลายชีวิตตัวเองนั่นคือคนคิดไม่เป็น อยากให้พวกเราคิดเป็น คิดถูกแล้วก็ต้องคิดดีด้วย ประการที่สี่ก็คือทำเป็น คำว่าทำเป็นก็หมายความว่าศึกษาให้ดีก่อนแล้วค่อยทำไม่ใช่ พองูปลาปลาแล้วก็ไปทำตัดสินใจทำ คนที่จะเป็นครูสอนคนที่จะเป็นนักการเมืองคนที่จะเป็นนักสังคมสงเคราะห์ต้องทำเป็นเขาทำเขาสั่ง อะไรให้ทำต้องทำเป็นโดยเฉพาะทำเพื่อตัวเองก่อน เพื่อตัวเองดีแล้วก็ทำเพื่อสังคมทำเพื่อส่วนรวมเพื่อเพื่อประเทศชาติ และสุดท้าย ที่จะฝากวันนี้ก็คือ ดีเป็น คำว่าดีมีอยู่สามระดับด้วยกัน คือดี ดีกว่าและก็ดีที่สุด หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ว่าดีเพราะมีดี ดีเพราะไม่ชั่วดีเพราะไม่ทำลายดี ดีเพราะมีดีคือพวกเราทุกคนมีดีทุกคนมีอาการครบสามสิบสองประการ นั่นคือมีดีแล้วสองดีเพราะไม่ชั่วอย่าไปทำในสิ่งที่มัน เป็นอันตรายต่อชีวิตอันตรายต่อสังคมและดีเพราะไม่ทำลายดีอย่าไปทำลายความดีที่เรามีอยู่ ดังนั้นนี่คือ ห้าเป็นและก็ห้าตายคนที่จะมีห้าตายหรือว่าคนที่อยู่ในสังคมไม่ได้ ก็คือหนึ่งสู้ไม่เป็น ตรงข้ามกับสู้เป็นสอง กล้าไม่เป็น สามคิดไม่เป็น สี่ทำไม่เป็นห้าดีไม่เป็นนั่นคือ ห้าตายเพราะฉะนั้นฝากไว้กับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาปัจฉิมนิเทศในวันนี้ และก็นักศึกษาทุกคนทุกท่านที่มา ในงานปัจฉิมนิเทศซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเรียนการศึกษาก่อนที่พวกเราจะกลับไปที่บ้าน ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่แล้วก็ไปหาการหางานในการที่ทำในช่วงปิดเทอม ก็คือสิ่งที่พระอาจารย์ฝากไว้ และก็ เป็นสิ่งที่ เป็นมงคลกับชีวิตของพวกเราที่ได้มีโอกาสมาเรียนอยู่ที่นี่ แม้แต่จบไปก็ให้เอาธรรมะ เอาสิ่งที่ดีๆที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องดีงาม ท้ายที่สุดนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีทั้งหลาย ที่คณะครูบาอาจารย์พร้อมลูกศิษย์ทุกคนได้ร่วมกันสร้างมาจงเป็นภาระปัจจัยส่งผลให้นักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษา จบจากมหามกุฏจงเป็นผู้มีกำลังสติปัญญาเป็นผู้มีกำลังความคิด เป็นผู้มีกำลังในการต่อสู้ในหนทางที่ถูกต้องที่ดีงามและขอให้น้องๆนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่จงเป็นผู้ใฝ่ในการศึกษาเล่าเรียนและมีคุณงามความดีประจำชีวิตให้ทุกคนมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกท่านทุกประการด้วยเทอญ
สาธุ
นำร้อยถ้อยคำนำจับจิต ดุจอาทิตย์พร้อมพร่างสว่างใส เรียบเรียงผ่านงานกลอนสอนเตือนใจ นึกคราใดให้ซึ้งซาบตราบเท่านาน สี่ปี ห้าปีผ่านผันเปลี่ยนเวียนบรรจบ ได้ผ่านพบประสบการณ์อย่างแตกฉาน จากมหาวิทยาลัยมอบไว้ในวันวาน ติดตรึงนานมมรอส ขอจดจำ กราบถวายความเคารพ พระเถรานุเถระทุกรูปคณะ อาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกท่านตลอดทั้งพระนักศึกษา นักศึกษาทุกชั้นปีทุกท่าน วันนี้งานกิจการนักศึกษาภาคปกติ บัมพชิตโดยท่านพระครูปลัดสังวรกิติสาโร งานกิจการนักศึกษาภาคปกติคฤหัสถ์ท่านพระครู สังฆลักษณ์ขวัญประชาธรรมวุฒโธ พร้อมด้วยคณาจารย์วันนี้มา ทุกท่านให้กำลังใจกับลูกศิษย์ มองหน้าก็รู้ใจ มองตาก็รู้ว่าในตาคิดอะไรอยู่ จากวันเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมีรุ่นพี่รุ่นน้อง ความสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ครั้งก่อนไม่เคยมีวันปัจฉิมนิเทศที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ ครั้งสมัยที่พระอาจารย์เรียนปริญญาตรีนั้น ก็มีอยู่สิบรูป ในสาขา เรียนอยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตด้วยกัน รักสามัคคีกัน มีหลายคนที่หลายรูปที่เรียนแล้วบอกว่าไม่ไหว เราก็พยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้ความช่วยเหลือแนะนำสิ่งที่ดีต่อเพื่อน เพื่อนจบแล้วก็จบด้วยกัน พอมาถึงวันนี้เห็นความภาคภูมิใจของ ทุกสาขารุ่นพี่ที่จบไป นั่นคือประสบการณ์สากลที่เราจะออกไปใช้ชีวิต พระอาจารย์บอกว่าการเรียนที่มมร จะเป็นอย่างไรพระอาจารย์ เชื่อมั่นได้เลยว่าการศึกษาที่นี่ เป็นหนทางแห่งแสงสว่างแห่งปัญญา ก็คือว่าเอาคุณธรรมนำความรู้ เมื่อความรู้สูงเยี่ยมถึงเทียมเมฆแต่คุณธรรมต่ำเฉกยอดหญ้านั้น อาจเสกสร้างมิจฉาสารพัน ด้วยจิตอันไร้อายในโลกา ดังนั้นเราต้องนำความรู้ ที่ได้ที่สำคัญต้องเอาคุณธรรมนำความรู้ เพราะเราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งศีลธรรม อย่าจุดจุด ต้องเข้าใจต้องรักสถาบันอัตลักษณ์ของมหามกุฏก็คือผลิต บัณฑิตก็คือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งศีลธรรม รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์มันจะมีหลักประกัน หลักประกันชีวิต หลักประกันทรัพย์สิน หลักประกันครอบครัว หลักประกันสังคมและหลักประกันสติปัญญาในหลักของสีลังโลเกนุตตลังศีลเป็นเยี่ยมในโลก ดังนั้น จำไว้ว่าให้รักษาศีลเป็นเครื่องรักษาตน ใครสาธยายพุทธวจนะของพระพุทธองค์นั้นเป็นการที่จะสิ่งไม่ดีไม่มาก้ำไกลในสัดส่วนมวลกายาของเราได้ ดังนั้นมี งานกิจการที่ได้ดำเนินโครงการปัจฉิมนิเทศครั้งแรกจำได้ว่า อยู่ที่ห้องประชุมอาคาร โรงอาหาร ตั้งแต่เรียนปีหนึ่งอยู่ที่โรงอาหาร สถานที่เราทานอาหารอยู่ตรงนั้นก็คือสถานที่ปัจฉิมนิเทศ ปฐมนิเทศ กิจกรรมทุกอย่างอยู่ตรงนั้น แต่ณปัจจุบันนี้เราได้อาคารอาคารสถานที่ใหม่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีรุ่นน้องเดิมทีเอาปีสี่เออปีสามจัดให้พี่ปีสี่ แต่เริ่ม สองสามปีที่ผ่านมาก็เริ่มมาด้วยกันมาให้กำลังใจเพราะนั่นคือหน้าที่ที่เราต้องกระทำ ก็ขอกราบขอบพระคุณทางคณะงานกิจการนักศึกษา โดยเฉพาะผู้บริหารวันนี้มา ด้วยกันให้กำลังใจลูกศิษย์ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นคารวะปัจจัยหนุนนำส่งให้นักศึกษาทุกคนทุกท่าน จงมีสติปัญญาเอาเครื่อง ที่เรียกว่าศีลห้าเป็นกำบังในการป้องกันสิ่งไม่ดีไม่งามให้มาให้ไม่มาก้ำไกในสดส่วนมวลกายาของเราได้ขอให้ เราท่านทั้งหลายจงมีความสุขกายสบายใจอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนจงทุกคนทุกท่านทุกประการด้วยเทอญสาธุ
สิหนักปานใด หัวใจไม่เคยสิท้อ ความหวังเที่ยวก่อสานต่อด้วยความจริงใจ คำสั่งของแม่ เส้นทางชีวิตยาวไกล ให้ลูกอย่าได้หวั่นไหว สู้ต่อไปด้วยใจ ทนง ก้าวไปข้างหน้า ฟันฝ่าบอกเคยท้อถอยกับความหวังที่ยังเฝ้าคอยลบลอยความช้ำผ่านมา ลูกสิตั้งใจ บ่ให้ภัยเขาได้ มาว่าอีกบ่นานดอกเด้อแม่จ้าสิหอบปริญญามาเป็นรางวัลอีกบ่นานดอกเด้อแม่จ้าสิหอบปริญญา นั้นมาฝากแม่